สสส.มีบทบาทส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างไร
การส่งเสริมการออกกำลังกาย ในบทบาทของสสส คือกีฬาเพื่อสุขภาพ คนทุกวัยที่มีกิจกรรมทางกาย มันได้พิสูจน์ไปแล้วทั่วโลกว่ามันมีประโยชน์ อันมหาศาลทั้งทางร่างกายจิตใจ แล้วก็ทางจิตวิญญาณ เช่นทางสมองทางอื่นๆ เราจัดทั้งภาค 4 ภาคจากโคราช เราจะส่งต่อไปที่มุกดาหาร การส่งเสริมเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันต้องสร้างเศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวได้ด้วย อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ปรากฏในระยะ 5 ปีนี้ ชัดเจนว่าการออกกำลังกายการจัดการ วิ่งไม่ว่าจะกี่ระยะเท่าไหร่ก็ตาม มันได้สูงขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดประสงค์ของสสส.ครับ